Dara Family
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องดาราจะมาเปิดคลินิกรักษา
สาลูกเจี๊ยบ้
โอ ในนี้มีลูกจี๊บกี่ตัวนะคะ
หนึ่งสองสามสี่ค่ะ
อ๋อ มีสี่ตัว แล้วมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ บอกเพื่อนๆสิ
อุปกรณ์ยาสามแล้วก็มีมีดผ่ามีช้อนเข็มฉีดยาแล้วก็มีช้อนตักยา
อ๋อ แล้วอันเนี้ยคะ
เตียง
อ๋อ เตียงใส่ดาราได้ไหม
ไม่ใช่ไม่ได้ตัวใหญ่เกิน
ใครตัวใหญ่
หนึ่ง
อ๋อ หนูตัวใหญ่เกินไป
นี่คืออุปกรณ์ค่ะ
เป็นกระเป๋าใส่อุปกรณ์ใช่ไหม
นี่ก็พอเสร็จ
ถ้างั้นพวกเราไปเปิดคลินิกกันเลยค่ะ โอเค
เลยยินดีต้อนรับนะคะพร้อมแล้วค่ะ
เอ่อพร้อมเปิดให้บริการแล้วนะคะ ใครป่วยเข้ามาได้เลยนะคะ
ป่วย อุ้ยวันนี้ไก่ป่วยเต็มเลย
อุ้ยป่วยเป็นอะไรกันบ้าง
ป่วยเป็นอะไรกันบ้างเอาตัวไหนก่อนนะเอาตัวนี้ก่อน
อ่า โอ้ยช่วยด้วย
โอ เค โอเค
ปวดท้องจังเลยคุณหมอ
ตึบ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 
โอ้ยช่วยด้วย
ไม่ต้องกลัวเข็มฉีดยานะนี่มันของปลอม
อ๋อ โอเคค่ะ โอ้เป่าให้ด้วย จิ๊กโอ๊ยอืมเสร็จหรือยังคะคุณหมอ
เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้ต้องทานยาด้วยไหมคะคุณหมอ
ค่ะ
ป้อนยาลูกเจี๊ยบหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหนูรักษาเสร็จหรือยังคะคุณหมอ
ยังค่ะ
เออเออเออมันมีไก่อีกหลายตัวเลยนะ
รอแป๊บนึงนะรอคิวแป๊บนึงนะเอาไก่มาไหน
ไก่อยู่นี่
เอารอคิวแป๊บนึงนะ
โอเครีบๆรักษาค่ะฉายแสง ปิด ปิด ปิด
เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อคนนี้รักษาเสร็จแล้วเหรอคะ ขอบคุณนะคะ คุณหมอ หนูหายปวดท้องแล้วค่ะ
คนต่อไปค่ะ
คุณหมอช่วยด้วยช่วยด้ว
อันนี้ โอเคเนี่ย
ยคุณหมอหนูเจ็บขา หนูกระโดดลงมาจากเตียงค่ะ ช่วยด้วย
เรือหนูจะเอาขาออกให้เอาขาออก
อุ้ยเอาขาออกเลย แล้วอย่างเงี้ยเรากระโดดเล่นบนเตียงได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ถ้ากระโดดเล่นบนเตียงแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะ
จะเจ็บขา
งั้นคุณหมอรักษาให้หน่อยได้ไหมคะ ลูกเจี๊ยบร้องไห้แล้ว
ได้ค่ะ โอเคหนูรักษาให้ก่อน
อุ้ยจี้ที่ขาเลย เจ็บจังเลยคุณหมอ โอ้ยหนูจะหายไหมคุณหมอ
ต้องหาสิ
อ๋อคุณหมอรักษาให้หายเร็วๆเลยนะคะ โอ้ยจึ๊กจึ๊กจึ๊กโอเค
ใส่ถุงมือ
ใส่ถุงมือ โอ้ใส่ถุงมือ
อื ม
อืมจึ๊บ
อี
เอ้ย
วูนอน
หนอนโอเคออกแล้ว อ่าใส่หมวกให้หนูด้วยนะคะคุณหมอ
อย่าลืมกินยา
เอากินยาอ่ะป้อนยาหน่อยตักยาใส่ช้อนชึบป้อนเลยค่ะ จึ๊บอ๋อขอบคุณค่ะคุณหมอหลังจากนี้หนูจะไม่กระโดดเล่นบนเตียงอีกแล้วค่ะ
Next one please.
โอ้ next one ช่วยหนูด้ว
โอเค โอเค
ย
เป็นอะไร
หนูกินแต่ขนมเนี่ยเจ็บที่ปากมาก
โอเค โอเคหนูถัดหมดกันนะ
ๆคุณหมอทำเบาๆนะคะหนูกลัว
โอเค ตรวจการ กึกกึกกึก
เสียงอะไรคะคุณหมอ
เสียงเสียงหนอน
โอ้ยเสียงหนอนอยู่ในปากเหรอโอ้ยคุณหมอช่วยหนูด้วยหนูมีหนอนได้ยังไงคุณหมอบอกหน่อยได้ไหมคะทำไมลูกเจี๊ยบถึงมีหนอนอยู่ในปาก
กินของเสียมาแล้วก็กินขนมไปด้วย
ลูกเจี๊ยบกินแต่ขนมไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
แล้วต้องกินอะไรคะ
ต้องกินผลไม้แล้วก็กินกินข้าวแล้วก็กินผัก
นี่ลูกเจี๊ยบไม่ยอมกินใช่ไหมคะกินแต่ขนมมันไม่ดีเลยนะคะเราจะต้องกินผักผลไม้กินอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะมาคุณหมอมารักษาเอาหนอนออกจากปากให้ลูกเจี๊ยบก่อนเร็ว
เอา เอายาไปหนึ่งหนึ่งถ้วยนะ
ตึ๊ดตึ๊ด ติด
เออตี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 
หนอนออกหรือยังคะคุณหมอ
ยังค่ะโอ้ไข้สูงอ่ะ
อุ้ยไข้สูงเลยหนอนในปาก
มันสีแดงอ่ะ
อุ้ยโอเคโอเควัดแล้วนะคะน้องเจี๊ยบตัวนี้นะคะมีไข้สูงเลยเพราะว่ามีหนอนอยู่ในปากเนาะเรามาทำการรักษาดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ หมุน
อ้อ ตึดออกหรือยังคะคุณหมอเอาหนอนออกให้ลูกเจี๊ยบหน่อยค่ะ
อันเนี้ยสำหรับไว้ให้ไปให้เอาหนอนออก
โอเคค่ะอุ้ยออกมายังเฮ้ยตัวใหญ่มากเลยเอาให้เพื่อนๆดูสิเฮ้ยตัวใหญ่จังเลยเอ๊ะ
เหนียวมากอ่ะ
โอ้มันเหนียวมากเลยเหรอ
เหนียวเอาอีกเอาอีกแล้วก็
อึ๊บโอ้
อี
อีเอาหนอนออกหมดแล้วฉีดยารักษาก่อน
เอาอันนี้ก่อนนะคะ
โอ้ใส่ยาใส่ยานะคะอันนี้น้องน่าจะเป็นหนักนะคะ อ่าฉีดเลยค่ะ
จึ๊บ ติดตรงปาก
ฉีดตรงปากเลยอืด
เอายาไปก้อนนึงแล้วก็ช้อนไปด้วย เรียบร้อยค่ะ
รักษาหนอนที่อยู่ในปากลูกเจี๊ยบเรียบร้อยแล้วค่ะโอ้โห
เอายาไปด้วยค่ะ Next one please.
คนสุดท้ายแล้วนะคะคุณหมอคุณหมอช่วยด้วยหนูล้มมาค่ะหนูปั่นจักรยานล้มค่ะรักษาหนูหน่อยหนูเจ็บมากๆเลย
นะคะจริงเลยเลยค่ะ
โอ๊ย โอ๊ยเลย ชึบแผลหนูจะหายไหม
หนูยกลูกเจี๊ยบมาใกล้ๆกล้อง้
โอ เจ็บขานะคะเดินไม่ได้เลย
ไอ้หนูเอาหนอนออกเอาหนอนออกก่อนนะจ๊ะโอ้นี่มีหนอนอยู่
หนูเจ็บขามากๆเลยค่ะคุณหมอ อุ้ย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 โอ้ยเป็นแผลเต็มเลย
เอาหนอนออกก่อน
อุ้ยหนอนออกแล้วโอ้ยอีอ้าวฉีดเลย
อี
จึ๊ ทำแผลให้ด้วยค่ะคุณหมอ หนูจะกลับมาเดินได้ไหมคะคุณหมอ
ได้ค่ะ
โอ้เดินได้เหรอคะ
ไอ้ตังหามันมียาออกมาด้วยอ่ะมีหนอน
คุณหมอหนีบหนอนให้โอ้ย
อี
อีคุณหมอทิ้งหนอนคุณหมอหนีบหนอนจัดการเลยค่ะโอ้โหโอ้โหล้างมือก่อนนะคะเราต้องรักษาความสะอาดแบบมากๆนะคะในการรักษาแผลของคนไข้ทีนี้
ใส่ถุงมือกัน
อ่าใส่ถุงมือแล้วอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้
เจ็บขา
เจ็บขา
เอาขาออก
เอาขาออกอีกแล้วอ่ะใส่ยาชึบโอ้ยเจ็บจังเลย
ให้เราป้อนยาก่อนแล้วก็ค่อยเอากลับบ้าน
ปึ๊บอันนี้ป้อนยาให้น้องนะคะเคเอายากลับบ้านไปด้วยหมวกค่ะคุณหมอหมวกหมวกคุณหมอก็รักษาให้หนูเสร็จแล้วนะคะหมอให้ยากลับไปทานที่บ้านอย่างต่อเนื่องเลยขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่รักษาให้หนูขอบคุณมากๆเลยคุณหมอคะขอบคุณนะคะรักษาพวกหนูทั้งสี่ตัวหายทุกตัวเลย
กลับบ้านแล้ว
หนูกลับบ้านแล้วขอบคุณนะคะ วันนี้คลินิกของลาลา
วันนี้คลินิกของดารานะครับขอเตรียมตัวไปก่อนนะฝากเพื่อนๆกดติดตามแรงใจให้ช่องน้องดารากับแม่ใหม่ด้วยจ้าแต่ว่าขอปิดตากันนะคะ
แม่มากับน้องลาลาขอตัว
ขอตัวลาไปก่อนนะขอ
บ๊ายบาย เย้
เราเล่นต่อกัน
โอเคเล่นเลย